โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างโน้ตบุ๊กนะครับผมก็ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเป็นที่โคตรเหมือนเลยนะครับ ก็ มันสร้างได้แหละแต่มันเล่นไม่ได้นะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์ไว้ในบ้านนะครับ ก็ ถ้าอยากไปดูแล้ว ก็ถ้าพร้อมเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเร่งคลิป เพราะว่าผมจะสร้างบ้านนะครับ คนที่อยากสร้างบ้านตามผมก็สร้างได้เลยนะครับ ก็ผมจะทำการเร่งคลิปเลยนะครับ โอเคเร่งเลย โอเคนะครับผมโอเคก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับบ้านนะครับผมโอเค บ้านผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะแคบหน่อยนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดไลค์เลยนะครับ ขอแค่10ไลค์ก็พอแล้ว โอเคกินน้ำลายแป๊บ โอเคนะผมก็ วิธีทำก็ให้เราหยิบบล็อกอะไรมาก็ได้นะครับ แต่อย่าเอาบล็อกสีขาวนะครับห้ามเลยนะครับ ก็ให้คุณวางไปเลยนะครับ ให้คุณแบบเลือกจุดที่เราอยากจะวางนะครับ ผมจะเลือกจุดตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับให้คุณวางไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวางแบบตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ได้ จะได้สวยๆนะครับ นี่กลางห้องเลยนะครับ มันก็ถามว่าแล้วก็ให้หยิบไอ้นี้มานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไป นี่ครับ มันก็หยิบได้ที่ดาบรูปดาบนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ นี่ นี่ครับผมอยู่นี่เลยนี่ นี่นะโอเคก็ ให้คุณวางไปนะครับ ถามว่ามันยังไม่เหมือนเลย ทำไงดีก็ให้คุณหยิบไอ้ บล็อก อันนี้ให้คุณหยิบบล็อกที่มันมีชื่อว่า black concrete มั้งหรือ red เนี่ยแหละไม่รู้อะให้คุณทุบบล็อกหนึ่งไปนะครับ นี่แล้วให้คุณกด วางเลยนะครับ นี่ มันก็เหมือนแล้วเนาะเป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถือว่าโคตรเหมือนเลยนะครับ แต่มาดูข้างแต่พอมาดูข้างหลัง โอ้โหแต่ถ้าคุณอยากให้มันแบบเนียนก็วางอันนี้ไปนะครับ มันก็จะเนียนทันทีเลย แต่ดูดิโอ้โห โคตรเหมือนเลยนะครับ ก็ ถามว่าอยากให้มันมีเมาส์อะทำไงดีโอ้โหไม่รู้นะถามว่าอยากให้มันมีเมาส์ให้คุณกดวางอย่างนี้ แล้วให้คุณเอาปุ่มแล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็ให้คุณวางไอ้ที่นั่งไปนะครับ นี่โอ้ยฝนตกนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ครับกดได้เลยนี่นี่นี่ กดได้เลยนะคะผมก็มันเล่นไม่ได้นะครับ ก็ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ขอแค่10ไลค์เองนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนมาดูด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนใครที่แบบจะตกแต่งบ้านหรือจะสร้างแมปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนมาวางอันนี้ไว้ตกแต่งก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขออย่างเดียวอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย ถ้ากดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมโคตรเหมือนเลยนะครับ บ๊ายบายครับผม